พี่น้องชาวญี่ปุ่นทานขนมโตเกียวที่เชียงใหม่ ซึ่งไม่มีในโตเกียว
ก็ขนมโตเกียวที่เชียงใหม่ครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ
โอ
โอ้
้
จงแก่ ขับเต็มอร่อยโอเคนะจ๊ะ
ถ่ายรูป
อ่ะโอเคโอเค いただきます
いただきます。รสชาติอะไร
ไม่เข้าใจเลือกไม่ได้แต่ว่าอันไหนก็อร่อย
อ่า
วานิลาคัสตาร์ดช็อกโกแลตวานิลานะครับอาจารย์ไม่ใช่ banana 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 อืม
อ่า อ่ะ
คัสตาร์ดนะคัสตาร์ด
あれカスタード。
เอ๊ะ
え
あれอันนี้คืออะไร
え
คัสตาร์ดเหรอ
うん。
เดี๋ยวคัสตาร์ดกินอะไร
うん
อันนี้ไทยคัสตาร์ดนะ
バニラ
ไม่รู้
ก็อร่อย
อ่ะก็ช็อกโกแลตเนี่ยอันนี้ช็อกโกแลตถ้าจ้างอยากกินช็อกโกแลตใช่ไหม
อ่ะอ่า
เย็นดีนะขนมโตเกียวช็อกโกแลตรสชาติช็อกโกแลตทานเป็นครั้งแรกนะอืม
อ่า อืม
วันนี้ก็กินเยอะนะครับผมมีกระเป๋าไหม
มีมี
วันนี้วันสุดท้ายที่เชียงรายนะครับวันสุดท้าย
ใช่ครับ
อ่าเชียงใหม่นะ
อาเชียงใหม่
คนเชียงใหม่โกรธใช่ไหมผมผิดเยอะมากนะบานาน่านะอันนี้นะคัสตาร์ดนะครับ
อ่า อ่ะ ตก あの
วานิลาやっぱりแต่จะกินวานิลานะ
バニラขอโทษขอโทษนะครับ
วานิลากับคัสตาร์ดรสชาติคล้ายๆบานาน่าก็อร่อยนะ
อืม
นักเรียนกับนักศึกษามหาวิทยาลัยก็มีเยอะมากนะ
อืม อืม
บรรยากาศขนาดนี้มีประสบการณ์เป็นครั้งแรกครับไม่เคยมีโอกาสเจอวัยวัยวัยเด็กวัยรุ่นนักเรียนไทยนักศึกษาไทยไม่เคยมีโอกาสนะครับเจอก็ดีใจนะนักเรียนไทยนักศึกษาไทยขนาดนี้หรออืมอิ่มมากอ๋อ ผมอยากกินด้วยกันสไตล์ ขอโทษ ไม่ได้นะ ขอโทษผมอยากเอาไปตัดจัน แต่ ความรู้สึกของผม ไม่ได้นะ สมองของผมอยากเอาไปแต่ความรู้สึกของผม เอาไปไม่ได้ อะไรนะ ごちそうさまでした。ขนมโตเกียว
อืม
ที่เชียงใหม่ก็อร่อยนะครับ
อร่อย
แต่ไม่มีในญี่ปุ่นนะครับไม่มีในโตเกียวนะครับ
อา
ไม่มีในโอซาก้าด้วยนะครับไม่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 
พี่น้องชาวญี่ปุ่นที่พูดไทยได้ดีกว่า
โอ้ได้
ขอบคุณมากครับ
ปกติต้องขอบคุณคนขับแท็กซี่ใจดีที่เชียงใหม
ก็ไม่ฟังเราเป็นโลกานะครับโลกาคนญี่ปุ่นเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ
่
พูดภาษาไทยเก่งมาก
ขอบคุณมาก <laughs> วันนี้อยากซื้อเสื้อผ้า
ซื้อหรือยังครับที่นี่ใช่ไหม
อ่าไม่ใช่เสื้อผ้าเกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าที่นี่ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าเสื้อผ้าธรรมดาเยอะมีเยอะครับแต่ว่าอ่าเช่นเช่นไม่
อืม
โอ้
เช่นไม่แบบนี้นะ
เมย่ามีไหมเมย่านี่เมย่าห้างเมย่ามีไหม
Night Bazaar ใช่ไหมครับ
ในภาษาเยอะเยอะ
อืม
ใช่น่าจะมีใช่ไหมครับ
น่าจะมี
ครับครับ
อันนี้พักที่ไหนครับนอนที่ไหน
อ่า
นอนที่ไหน
อ่าในเชียงใหม่ Old Town about center Old Town
อา
อยู่แถวไหนที่นู่นเหรอที่นี่
เชียงใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่กับก็ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับเองครับ
ได้ครับ
ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอฮะ
ครับ
ผมชื่อโอครับ
โอสั่ง
อ้อ
คุณคุณโอขอบคุณมากครับ
เอโอครับ
L O O O
เอ โออ้อ
เออโอ
O O สั่งขอบคุณมากครับ
อ้อ
ครับผม
<laughs> อยากได้เสื้อผ้าข้าวซอย
อา
ข้าวซอยดูอ่าเชียงใหม่แบบนี้นะ
อืม
โอ้โอเค
ครับ
อยากไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่าพาไปได้
ครับ
โอเคได้ครับ <laughs> ไปเที่ยวบนดอยก็มีบนดอยนู่นก็มี
ครับ บนไว้
ใช่บนดอยอย่างเงี้ยอยู่เนี่ยนู่นนู่นอยู่ไงดอยโย
อ๋อ ภูเขาเหรอครับ
ภูเขาใช่ใช่ใช่ภูเขาก็มี
อ่าใช่อ๋อครับครับ
ไอ้ม่อนแจ่มม่อนแจ่ม
ม่อนแจ่ม
ใช่ search ใน Google ม่อนแจ่ม Google ม่อนแจ่มโอเคอยู่
อืมขอบคุณมากครับ
ครับ <laughs>
แต่ว่าพวกเราต้องจะไปที่กรุงเทพพรุ่งนี้
โอ้โอเค
ใช่ที่ยังครับ
ได้ครับ
ไม่ค่อยมีเวลา
ใช่ครับ <laughs> โอเค
ใช่ก็เสียใจมากครับ
ครับผมไว้วันหน้าครับเอาไว้วันหลัง
<laughs> ครับวันสุดท้ายนะครับวันนี้
อืม
แล้ววันสุดท้ายแล้วอ๋อโอเค
ก็กินข้าวสวย
ครับ
ด้วย
จะกินข้าวซอย
ใช่ครับ
อืมข้าว
อ่ะ
กินหรือยัง
ซอยครับ
อร่อยกินแล้วครับ
กินแล้วอร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ตกใจครับครับ
<laughs> ใช่ใช่ข้าวข้าวซอยเชียงใหม่เนี่ยอร่อยที่สุด
อา
อร่อยมาก
ใช่ประเทศไทยเนี่ยอร่อยที่สุดคือ
อร่อยจริง
ใช่ครับ
เชียงใหม่
อา
ก็สุดท้าย mission นะของพวกเรานะครับซื้อ
อืม
สภาเกี่ยวกับเชียงใหม่นะครับ
ครับ
โอ้ไนท์บาซ่า
ครับ
ใช่ครับ
ครับในภาษาครับ
โอเคเย่เย่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
<chuckles>
ครับขอบคุณมากครับ
ไนท์บาซ่าครับ
คุณอ้อเป็นคนเชียงใหม่เหรอครับ
คนเชียงใหม่ครับ
เกิดที่นี่ไหมครับ
อืม
เกิดที่นี่ครับผมอยู่อยู่บนดอย
อ๋อ อาบอนน้อย
ใช่อยู่บนดอยนู่นมาจากเชียงใหม่อยู่ที่บ้านร้อยแปดสิบโล
ร้อยแปดสิบกิโล
ใช่มันมาทำงานที่นี่
เออ อ่า
อืมเข้าใจนะครับ
ทุกวันเหรอครับ
ไม่ครับมานอนครับมานอนที่นี่เลย
อ่า
โอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ
อา
ยินดีที่เราจะพูดภาษาไทยเก่งนะครับเนาะ
อา
<laughs> กรุงเทพก็มีแต่สองวันครับก็จะไปกับญี่ปุ่นครับ
จากญี่ปุ่นแล้วโอ้โชคดีนะครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
อืมขอบคุณมากครับ
ยินดีที่รู้จักครับ
อา
เช่นกันครับ
<chuckles>
ที่กันยายนก็
อ๋อ
อา
มาที่กรุง
กันยายนเหรอ
ครับ
กรุงเทพครับ
อ๋อ
ใช่เพราะเราเป็นนักดนตรีครับ
ครับ
อ๋อนักดนตรีเหรอครับโอ
ใช่ครับก็มีอีเวนต์
้ มีเวน
ครับ
อ๋อแล้วที่ที่เชียงใหม่มาเล่นดนตรีไหมมามาเที่ยว
ไม่ใช่ครับ
อา
ครั้งนี้มาเที่ยว
อืม
เท่านั้นครับ
อ๋อ
ครับ
พูดภาษาไทยเก่งนะครับเนาะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> พูดได้กับคุณก็ดีใจมากครับดีใจดีใจที่ได้พูดกับคุณ
ดีใจ
อา
อ อนะครับ
ครับผม
ครับ <laughs> โอเคไหมครับ
โอเคครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยถูกต้องครับ <laughs> ขอบคุณครับผมถูกต้องพูดภาษาไทยเก่ง
<laughs> ขอบคุณครับ
ญี่ปุ่นอากาศหนาวไหมครับหนาวไหม
ไม่ใช่ครับตอนนี้ร้อนมากครับ
อืม รอรองครับ
ร้อนมากเหรออ๋อ
ประมาณเหมือนกันครับ
อืม
เหมือนกันนะครับเนาะช่วงนี้ร้อนหน่อยครับ
ครับ ช่วงนี้ร้อนมาก
ฝนตกด้วย
ครับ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 
อืม
ใช่ฝนตกด้วย
ฝนตก
เมื่อวานนี้ฝนตกอยู่
อาใช่ครับ
ใช่
ใช่ตอนที่อยู่
พักอยู่ที่ไหนนอนนอนที่ไหนที่นู่นเหรอที่นี่ฮะ
โอลด์ทาวน์ภาษาอังกฤษนะ
โอลูทา
เมืองแก่ เมืองแก่
อืม
เมืองแกง
ในในเชียงใหม่ประมาณ center นะ center นะครับ center
อ๋อเซ็นทรัล
ใช่ครับ
อา
ที่จะไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าพวกเราอ่าใช้กราฟ
เยอะ เออใช่
ก็ก็
ไม่รู้
ยังยังไม่ค่อยเข้าใจครับ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ โอเคครับ
ก็ถ้าคุณอ้อไปที่ไหนก็ พวกเราไม่ค่อยเข้าใจครับ
โอ้
ก็ไปในบาซาร์นะครับ ครับครับ
โอเคครับ <laughs> โอเคครับ
ก็มีแต่สามวันก็ไม่พอเลยใช่ครับก็
ไม่พอครับ
อืม
มาเที่ยวอีก
ใช่
แน่นอนครับ
โอเคครับ
ครับ
จะตัดสินใจครับ
คนไทยใจดี
ใจดีครับ
ใช่ยิ้มยิ้มยิ้ม
อา
ครับ
ยิ้มใจดียิ้มยิ้ม
ครับ
คนไทย
<laughs> ขอบคุณมากครับรู้สึกดีมากครับ
เดี๋ยว
อืม
คนญี่ปุ่นก็ใจดีนะ
ใช่
ครับ
คนญี่ปุ่นใจดีไหมฮะ
ครับเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
อา
มีสนใจไหมครับมี
ไม่ครับไม่ไม่เยอะ
<chuckles>
แพงครับ
อ่าแพง
แพงใ
อา
ใช่ครับ
ช่แพงเครื่องบินอ่ะหมดเยอะไหม
เพลง
อ่าเครื่องบินแพงครับ
อืม
แพงใช่ไหมใช่ใช่อยู่ประเทศไทยแล้ว
ใช่
อา
ก็ดีครับ
<laughs> มาประเทศไทยบ่อยไหมครับ
บ่อยครับแต่ว่าตอนที่มีโควิด
อ๋อ
สิบเก้าพวกเรามาเที่ยวประมาณสามปีไม่ได้ครับก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม อืม
ครับ
มาเที่ยวอีกครับ
อืม
ครับ
อืม
ก็ปีนี้อ่าครั้งที่สองครับ
รู้จักคนเชียงใหม่ไม่รู้จักใครไม่รู้จักใครเลยเหรอ
ใช่ไม่ไม่ค่อยรู้จักเกี่ยวกับเชียงใหม่ครับ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ
อ๋อ โอเค
ใช่
มาวันหลังโทรหาโอได้
อ่าขอบคุณมากครับคุณอ้อโอเคครับ
อืมใช่ ใช่ไลน์ไลน์ก็ได้ไลน์ติ้งก็ได้โอเค
อ่าขอบคุณครับได้ยินภาษาไทยอ่าของคุณอ้อง่ายๆครับ
อา
ง่ายไหมครับ
ใช่ออกเสียงฟังง่ายครับ
อ๋อฟังง่ายใช่ไหมครับอ๋อ
ครับฟังง่ายครับ ดีมาก ขอบคุณมากครับ 事故อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเอ้ยพูดไทยเก่งมากเลยเนี่ย เออพูดไทยเก่ง
ขอบคุณมาก ใช่อุบัติเหตุ
คนญี่ปุ่นน่ะพูดไทยเป็นพูดภาษาไทยมารยาท
อ๋อ ครับ
ดีมาก
อ่า พวกเราก็เป็นคนญี่ปุ่นครับ
ครับ ดีมากครับ
ขอบคุณมากครับ
สาวไทยสวยไหม
สวยครับ
<laughs>
มีภรรยาเหรอครับ
มีแล้วครับ มีลูกแล้ว
เป็นคนไทยไหมครับ
อ๋ออ๋อมีลูก
มีคนไทยครับ
อืม
อืม
สวยไหมครับ
นี่ครับ นี่ลูกชายอยู่นี่ครับ ลูกชาย
กี่คนครับ
สองคนครับ
สองคน
อ๋อ
นี่ลูกสาวครับนี่
อ๋อได้
อ่าน่ารักน่ารักครับ
นี่ลูกสาวครับ
<laughs> อายุเท่าไหร่ครับ
อายุเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบอ๋อ
ครับผมนี่ลูกสาวคนนี้ครับนี่คนเล็ก
อ๋อน่ารักมากโอ้ลูกชาย
นี่ผู้ชาย ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสองครับ
สิบสิบสองอ๋อ
สิบสองอืม
มีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีแฟน
นานมาก
ครับ
นานมากเหรอ
คนญี่ปุ่นกับคนไทยก็ไม่มีนานมาก
พูดไทยเก่งมาก
ขอบคุณมากครับ
พูดไทยเก่ง
แต่วันนี้ผมพูดได้ มากกว่าปกติครับ
อ๋อเหรอ
ขอบคุณที่คุณโอครับ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมใช่
ใช่
ใช่
แต่คุณอ้อบอกกับผมบ่อยมากว่าพูดไทยเก่งพูดไทยเก่งพูดไทยเก่ง
อ๋อ
อืม
ก็ผมพูดไทยเก่งมากขึ้นมากขึ้น
เก่งขึ้นนะ
มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหม
มากขึ้นมากขึ้นนะครับ
เก่งจริงเก่งจริง
ครับขอบคุณครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับคุณอ้อ
thank you ครับผมครับครับผมยินดีที่ได้รู้จักครับ
ใช่ อ่ะ ครับดีใจที่ได้คุยกับคุณโอครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ยินดีครับโชคดีครับครับผม
ใช่ คุณโอขอบคุณมากครับ Thank you โชคดีครับ
ครับผม ครับผม thank you
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ โอ้来たよだっちゃんじゃあはเสื้อผ้า นะร้านเสื้อผ้า
ใช่
อ่ะใช่ ก็ไม่ใช่เชียงใหม่นะ
เสื้อยืดข้าวซอย ในที่สุดพี่น้องชาวญี่ปุ่นก็เจอเสื้อยืดเชียงใหม่ที่ต้องการ
ขอบคุณมากครับ อาริกาโ
เชียงใหม่
ต มีอ่าแต่ว่า น่ารักน่ารักนะ เชียงใหม่ いろいろあるから。あ、ミニサイズ、ミニサイズ。あー、ではดีดีเชียงใหม่
เชียงใหม่ฟิช
โอเคちょっといろいろ見てみます。オーケー、み、み、み。ごได้นะあ、มะม่วงมีมะม่วงด้วยแต่วันนี้อิ่มมากなんかいい感じやん。見て、ほら。ดีมากあ
あのさ、ここやわ。
ขับรถเขาขับเขารถได้ไหม ที่นี่ เขารถได้ด้วยเหรออันตรายนะคนร้านใช่ไหมครับอ่ะไม่ใช่ที่นี่ถนนมา ว้ากว้างมากอ๋อ แบบตลาดจตุจักรนะครับ แบบตลาดจตุจักรฮ่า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  <laughs> มีเสื้อผ้าอยากกับเชียงใหม่ใช่ไหมโอเคนะโอเคครับผมโอ้
ได้จะมี เชียงใหม่
ที่ชอบเชียงใหม่อ๋อ
ที่ชอบเชียงใหม่
ดีนะ
อ๋อ
ดีนะมีเยอะเชียงใหม่ที่ชอบนะครับ
อ๋อ
เอ็กซ์ เอล ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะ
อ๋อ
อ๋อดีนะอ๋อเชียงเชียงใหม่เหรอมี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 สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับถ่ายวิดีโอไป
ซื้อได้จ้าค่ะสวัสดี อ๋อได้
เสิร์ฟไปได้ไหมครับ
ได้ไหม
ได้จ้าได้
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้พวกเราอยากเสิร์ฟเสื้อผ้าเชียงใหม่นะครับ
จ้า อ๋อ
ใช่ครับ
แบบนี้ครับ <laughs> มีแต่ที่นี่ไหมครับที่นั่นก็เชียงใหม่มีไหมครับ
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ เอ้ยที่นี่ก็มีเชียงใหม่ก็เป็นไทยแลนด์น่ะ
อ่าไทยล่าง
อ่าไทยลาว
ใช่ แต่ที่นี่เป็นเชียงใหม่
จักรยานเชียงใหม่หรอครับ
ใช่จ้ะ
แล้วก็ตุกตุก
อ่า
อันไหนดีนะ <laughs> 黒と白でお揃いとか使う
この
これ
これがいいかな
いやーพี่ข้าวซอยมีข้าวซอยดีไซน์ไม่มีหรอครับข้าวซอย
あ
ข้าวซอย
ข้าวซอยข้าวซอยทีเชิ้ต
ข้าวซอย อ๋อ
าวะวะ
ไม่มี
ไม่มี
เขา
<laughs> ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
จ้า
โอเคครับ
S M L ร้อยสามสิบเก้า
ครับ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 
อ่า
จ้า
อยากได้เสื้อใหญ่ครับ
ใช่ครับ
ครับโอเคพี่
จ้า
กลับมาครับก็
ได้ จ้า
โปรเดียวนะครับขอบคุณมากครับ
ได้จ้า
ขอบคุณ
<laughs> ちょっともうちょっと見てみよう。มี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 
ดีดีดี
ใช่สุดท้าย mission
อ่าไทยลาว
ไทยแลนด์ T-shirt ไม่ใช่พวกเราอยากได้เชียงใหม่นะやっぱりร้านนั้นนะโอเคここにしよう。
デザイン
どれにしようかな。พี่กลับไปแล้วครับอ่ะก็ได้ครับ <laughs> สวัสดีครับแต่เมื่อกี้ก็มาที่นี่ครับ
อ๋อเหรอคะ
น่าจะ น้องสาวไหมครับอ่า
น้องสาว ร้านนี้ค่ะ
หน้าตา
หน้าเหมือนกันเหรอ
จะเหมือนกันกับก็ผม
ครับครับ
อ๋อ
เมื่อกี้กลับมาแล้วนะครับผมกับ <laughs> พี่พี่ขอบคุณมากครับอ่าพี่สาว
อ๋อเหรอคะค่ะพี่สาว ใช่
ไหมครับ
ค่ะ
พวกเราพี่น้องครับ
เป็นพี่น้องกันอ๋อนี่เป็นพี่น้องกัน
อ๋อ ใช่ครับมีพี่น้องครับ
อ๋ออันนี้ก็พี่น้องกัน
<laughs> พวกเราตัดสินใจซื้อที่นี่ครับครับ
อ๋อค่ะ
สองเอาเอาสองครับ
อ๋อเหรอคะ
โรเดียวหน่อย
ค่ะ
สีนี้
ค่ะสีดำ
สีดำกับส
สีเทา
ี เทามีแต่สองพาทานไหมครับมีแต่สองสีหรอครับ
เดซไนน์
ดีไซน์
อ๋ออ๋อที่เป็นแบบนี้เหรอ
ครับ
ใช่ใช่ค่ะชอบตุ๊กๆเหรอ
ครับครับครับก็วันนี้พวกเราอยากได้เชียงใหม่นะครับ
อ๋อ เชียงใหม่
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับมาเที่ยวเป็นครั้งแรกนะครับครับ
อ๋อค่ะ
เอ็กซ์ เอล โอเคโอเค
เอล
อ๋อดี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 พอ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 ดีพอดี
นี่ก็คือเชียงใหม่นะคะ
ครับ
อ่า
ถนนคนเดิน
ถนนคง
ถนนคนเดินในวันอาทิตย์ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะคะแล้วก็อันนี้ประตูท่าแพประตูท่าแพ
ดง ประตู
คาเฟ่
ท่าแพเย่
อ๋อท่าเปเกต
คาเฟ่เกตไหม
เย่เนี่ย
อ๋อดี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 
ค่ะ
อ่า
ใช่
ดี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 
เชียงใหม่ถนนคนเดินประตูท่าแพ
อ๋อ อ๋อใช่
เออตรงนี้
เมื่อวานพวกเราถ่ายรูปที่นั่นนะครับ
เมื่อวานไป
ครับครับ
ครับ
อ๋อไปถ่ายรูปน้องใช่ไหม
ใช้
ใช่แล้ว
ดีมากก็
เออ นกเยอะๆใช่ไหม
ใช่นกพิราบเยอะมาก
อ่าใช่ตรงนั้นแหละค่ะ
โอเคจะเอาเอาอันนี้ Excel เอาอันนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อ
いい
อ๋อ
ねいいね
อืมก็ได้นะ
อืม
ก็ดีนะร่างกายประมาณเหมือนกันครับ
ครับ
<laughs> โอเคก็เอาอันนี้กับเอาอันนี้ครับโอเค
โอเค
mission สุดท้าย เสร็จแล้วนะครับสมบูรณ์แล้วครับ ครับ
สามร้อยบาท
ครับครับ
ลดให้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สองร้อย
ทำไมครับ
ลดให้ลดให้
รถไทย
อ๋อ
อ่า
อ่ะสอง
discount for you
เจนโลครับขอบคุณมาก
อ๋อ
ค่ะ
ครับ ありがとうございます<laughs> ขอบคุณครับชื่อร้านชื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ชื่อร้านเหรอ
ชื่อรังชื่อ
ครับ
ชื่อ
อันนี้ไหมครับ
เนี่ย
น้องสาว
<laughs> น้องสาวพี่สาวใช่ไหมโอเคชื่ออะไรครับ
ค่ะพี่สาวพี่ ชื่อพี่บิ
พี่บี
ทีวี
ค่ะ
พี่บีครับ
อาลี
อาลีพี่อาลี
อาลี อาพีอาลี
ค่ะ
ยูกิครับ
ยูกิ
ทาสึกินะครับ
มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ครับ มาจากญี่ปุ่นมาเที่ยวที่เชียงใหม่เป็นครั้งแรก
อ๋อ
เมโมเรียลเดย์นะครับ
อ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเรียนภาษาไทยด้วยใช่ไหม
ครับก็พรุ่งนี้จะไปที่กรุงเทพนะครับก็พวกเราจะใช้สถานีนะครับ
เพื่อ ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่อาลีกับพี่จีขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จะมาอีกครับ
ค่ะ
ครับครั้งหน้าก็มา
ได้เดี๋ยวมา
ทำยาครับครับ
อ่า
ขอบคุณครับ โอเค mission สุดท้ายของพวกเรา ชนะนะครับผม
ใช่ครับ
Thank you พี บี พี อาร์ อี สภาพน่ารักน่ารักนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
Thank you ที่เชียงใหม่นะ อ๋อพี่ขอบคุณมากครับ
あの日信じてくれた限り、たとえ君が来てくれなくても交わした約束果たさぬことはもっと寒いなって思うから。だから守るから。